คลอดลูกสาวคนแรก เรียกว่าเป็นฤกษ์ดีอีกหนึ่งวันเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงหนุ่มเต๊ะ ศตวรรษเศรษฐกรที่ล่าสุด เมื่อช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเช้าวันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม ณ โรงพยาบาลกรุงเทพภรรยาสาวสุดที่รักแจ็คกี้แพรวไพริน ได้ให้กำเนิดลูกสาวออกมาลืมตาดูโลก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเต๊ะ ศตวรรษได้ตั้งชื่อลูกไว้ว่าน้องยาดา พร้อมเผยความรู้สึกที่ยอมรับตรงๆว่าแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เหมือนกัน เป็นการผ่าคลอดครับเพศหญิง และได้เข้าไปดูในห้องผ่าตัดตลอดเวลาตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าจะน้ำตาไหลแต่พอได้ยินเสียงลูกร้องก็กลั้นไม่ไหวขอบคุณพระเจ้าที่มอบโอกาส ให้ดูแลน้องยาดา คุณแม่รู้สึกดีใจมาก แต่แอบมีกังวลบ้างเล็กน้อย เราได้อธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้าคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้เป็นคริสเตียน เราก็วางใจมากขึ้น และทางโรงพยาบาลกรุงเทพก็ดูแลเราเป็นอย่างดีมากๆ ก่อนหน้านี้ได้มีการเตรียมอุปกรณ์เกี่ยวกับเด็กไว้บ้างแล้ว ตอนนี้ทุกคนเห่อกันมากๆ น้องอายวราไพรินเป็นแม่บุญธรรม